ลูกน้องของเรา มันจะไม่หักหลังเราไหม มันจะเนรคุณเราไหม เพราะว่าผมโดนหักหลังมาเยอะ เจ็บมาเยอะ แต่ผมไม่ได้ไว้วางใจนะครับ ผมครับผมเอามีดโกนนะครับ ยัดไว้ในช่องคลอดของเลขา โอ้เลขา
พาลูกน้องเจ้าไปหาหมอนั่นแหล้ว
ไปใส่มากกว่า
ไปหาหมออะ
พาลูกน้องอายไปหาหมอ เอามันไข่บ่
อืม
มันติดโควิดบ่
ไปถามมันเบิ่ง
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เหมาะสำหรับผู้ดีตีนแดง ผู้แดงตีนดี ผู้ดีตีนเปิ่ม และผู้ที่มีอายุ หนึ่งร้อย ปีขึ้นไปควรใช้จักรยานในการรับชมดูได้ก็ดูดูไม่ได้ไม่ต้องดูแก๋ว สวัสดีครับผมพี่น้องสุขุมสุขนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ซองดูฮี Channel สวัสดีทุกท่านแล้วก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของผมนะครับตอนนี้ YouTube ของผมจะถึงหนึ่งล้าน Subscribe เป็นที่เรียบร้อยนะครับขอกราบขอบพระคุณทุกคนทุกท่านที่กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดคอมเมนต์เกือบทุกคลิปเลยก็ว่าได้นะครับมื้อนี้ครับพี่น้องผมสิพาทุกคู่ทุกคนนะครับมาดูบ้านหลังที่สามบ้านหลังที่สามของผมนะครับซึ่งสร้างอยู่ที่บ้านเกิดของผมนะครับผมเกิดอยู่นี่นะครับจังหวัดศรีสะเกษอันนี้บ่แม่นบ้านหลังนี้เด้อพอดีผมมาเศร้าเมื่อยครับผม <laughs> แก๋วนี่ครับพี่น้อง อันนี้ก็คือบ้านหลังที่สามของผมนะครับหลายคนติดตามผมมาตั้งแต่นะครับบ่มีอหย่างเลยนะครับติดตามมาตั้งแต่คลิปแรกๆตั้งแต่เฮ็ดเพจเฮ็ด YouTube แรกๆนะครับอันนี้ก็เป็นบ้านเกิดของผมนะครับผมบ้านนี้ก็คือเป็นบ้านที่ผมจะเอารถแห่มาจอดที่นี่นะครับผมจะมีรถแห่หนึ่งคันก็คือจอดที่โกดังตรงนู้นนะครับผมแต่ตอนนี้กำลังสร้างใหม่นะครับอีกหนึ่งหลังเดี๋ยวพาทุกคนมาดูนะครับอันนี้คือบ้านที่ผมกำลังจะสร้างนะครับผมเป็นบ้านสองชั้นนะฮะเป็นบ้านหลังที่สามที่ผมสร้างไว้นะครับเวลาเราหาเงินได้เรากับพยายามเก็บหอมรอมริบเก็บเล็กผสมน้อยสร้างไว้นะครับอันนี้เป็นหลังที่สามนะครับหลังที่สามของผมก็จะเป็นบ้านสองชั้นขนาดแบบนี้นะครับผม ราคาก็ไม่ต้องพูดถึงนะฮะ <laughs> เติบหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวไปดูข้างในกันเลยนะครับผมนี่ครับพี่น้องครับผมกำลังสร้างเรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็กำลังจะขึ้นชั้นที่สองแล้วนะครับหลายคนติดตามผมมาตั้งแต่แรกๆเลยนะครับตั้งแต่ไม่มีอะไรผมย้ายกลับมาอยู่ที่อีสานบ้านเกิดแต่ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ตอนนั้นฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า กำลังมาแรงในกรุงเทพนะครับผมก็กลับมาอยู่ที่บ้านนะครับมาทำ YouTube จนนู่นนี่นั่นจนแบบว่าเออพอมีรายได้ก็เก็บหอมรอมริบบุ้ยเก็บหอมรอมริบพะนะนะครับก็เก็บเล็กเก็บหน่อยมาเรื่อยๆนะครับจนได้บ้านจนได้สร้างบ้านจนได้มีรถมีหยังกับเพราะว่าความขยันเพราะว่าความประหยัดความซื่อสัตย์ความอดทนของเฮานะครับเหตุให้มีมือนี้และที่สำคัญที่สุดนะครับผมมีวันนี้ได้ก็เพราะว่า เอฟ ซี แฟนคลับทุกคนที่คอยสนับสนุนผมมาตลอดนะครับเพราะฉะนั้น เอฟ ซี แฟนคลับของผมก็คือผู้ที่มีพระคุณสำหรับผมเลยนะเอ้า มาแต่ใส่ยีกบาทนี่กำลังถ่ายอยู่กำลังดีเลยบางหันนี่บ้านหลังนี้ก็จะเป็นให้ลูกน้องอยู่นะครับกับเลขาที่จริงผมก็แอบเด็กไว้เนาะครับเนาะผมก็ให้เด็กมาอยู่บ้านหลังนี้แล้วก็ให้ลูกน้องมาเฝ้านะครับขี่ไปบางหันน่ะไม่ยิ่งเสียดายมาเป็นเลขาของผมนะครับแต่ว่าเลขาแบบแอบได้นะ <laughs> ผมมีผู้ใดหูแล้วนี่หูเบิร์ดในคลิปนี่มาเบิ่งบ้านก่อนนะครับอันนี้ก็เป็นบ้านขนาดสองชั้นนะครับนี่เพิ่งเทสันล่างเรียบร้อยนะครับ แล้วก็มีสันเทิงเนาะครับเนาะก็หลังไงพอสมควรนะครับ ทุกคนก็จะมีความฝันว่าหากวันหนึ่งเราหาเงินได้หรือเราประสบผลสำเร็จในชีวิตเราก็ต้องสร้างบ้านเป็นของตัวเองนะครับบ้านเนี่ยจะอยู่ในปัจจัยสี่นะครับผมแต่ปัจจัยสี่สำหรับซองดูฮีก็จะมีกินขี้ปี้นอนอุ้ยแก๋วนะครับตรงนี้ก็จะเป็นโรงรถแห่ของผมนะครับเป็นโกดังจอดรถแห่นะครับไว้สำหรับจอดรถแห่แล้วก็บ้านหลังนี้ผมตั้งใจว่าจะทำให้พ่อได้อยู่นะครับหลายคนก็ติดตามผมมาตั้งแต่หลายปีที่ผ่านมาก็จะรู้ว่าคือพ่อกับแม่ผมตาบอดนะครับเนาะแต่ว่าแม่ผมมาเสียไปแล้วก็เหลือแต่คุณพ่อที่ผมจะต้องดูแลต่อนะครับก็เดี๋ยวสร้างบ้านหลังนี้ให้พ่ออยู่นะครับราคาบ้านหลังนี้ก็อยู่ประมาณสองล้านกว่าบาทนะครับสองล้านห้าแสนบาทรวมตกแต่งก็เกือบสามล้านกว่านะครับตอนนี้ก็กำลังจะขึ้นหลังคากำลังทำบันไดก็อีกประมาณหลายเดือนเติบนะครับกว่าจะเสร็จนะครับผมก็ถือว่าเป็นเป็นการต่อยอดชีวิตเป็นการพัฒนาชีวิตชีวิตของคนเราทุกคนเกิดมาก็อยากมีอยากได้อยากเป็นทั้งหมดทุกคนแต่ที่สำคัญที่สุดก็คือเราต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนสำหรับชีวิตนะครับมีเป้าหมายที่ชัดเจนนะครับเขาบอกว่าทะเลจะสวยเพราะอาศัยคลื่นชีวิตจะราบรื่นเพราะอาศัยอุปสรรคตราบใดที่มีอุปสรรคอยู่ข้างหน้าชัยชนะก็อยู่ข้างหน้าเช่นเดียวกันโอ้โหเฉียบโอ้โหเฉียบอะไรขนาดนี้นะครับที่มาทายให้พี่น้องเบิ้งนี่บ่ได้อวดร่ำอวดรวยหรือว่าบ่ได้อวดอีหยังนะครับแค่อยากเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนที่รับชมคลิปแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้คนที่ท้ออยู่เป็นแรงบันดาลใจให้คนที่สิ้นหวังอยู่ท้ออยู่เอาตกหลุมนะครับตากล้องกูนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับผมบ่ใครอยากถ่ายคลิปในลักษณะแบบว่าอวดอวดปันไดหรือว่าแทบจะบ่มีเลยนะครับแต่อยากจะเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนที่กำลังสู้ชีวิตเชกเช่นเดียวกับผมอยู่ไม่มีอะไรได้มาง่ายๆเขาบอกว่าคนที่จะประสบผลสำเร็จได้คนที่จะมีวันนี้ได้เขาไม่ได้เริ่มแค่เมื่อวานนะครับสิ่งที่พี่น้องเห็นอยู่ทั้งเบิดที่ผมมีทุกสิ่งทุกอย่างมีรถมีบ้านนี่ผมไม่ได้เริ่มแค่วันเดียวแต่ผมทำมาทั้งหมดทั้งชีวิตผมแล้วนะครับผมถึงมีวันนี้แต่ผมมีวันนี้ได้เพราะ เอฟ ซี แฟนคลับคนที่คอย support คอยสนับสนุนผมผมต้องขอขอบพระคุณทุกท่านทุกหนึ่งการกดไลค์หนึ่งคอมเมนต์เนี่ยถือว่าเป็นผู้มีพระคุณสำหรับผมนะครับนี่ครับวันนี้ก็จะเป็น บ้านพักทีมงานนะครับแล้วก็บ้านพักพ่อของผมเองนะครับเดี๋ยวไปดูทีมงานของเรานะครับว่ากำลังทำอะไรบ้านพักเลขาของผมนะครับก็คือเลขาแม่ยิ่งนะครับครับผมซึ่งบ้านหลังนี้นะครับผมก็สร้างให้ทีมงานและที่สำคัญก็สร้างไว้ให้เด็กนะครับนี่เด็กผมหันนี่ครับผมเด็กผมนี่ครับอย่าไปบอกผู้ใดเด้ห้ามไปบอกผู้ใดเด้ครับผมเอาเด็กมาไว้ที่นี่ก็เราก็ต้องมีทีมงานคอยดูแลก็คือให้เลขาผมมานอนอยู่นี่เนาะครับแล้วก็ให้ทีมงานคนขับรถทั้งสี่คนให้มาเฝ้าเด้ให้ลูกน้องซองดูฮีกับลูกน้องโอมาเฝ้าแต่ผมไม่เคยเสียใจมันครับเพราะว่าผมโดนหักหลังมาเยอะเจ็บมาเยอะเลขาผมสวยก็จริงครับแต่ผมไม่เคยไว้ใจทีมงานผมเลยผมกลัวมันแอบไปสเวลเดลแอนด์สวิงกิ้งเวลาผมออกไปทำงานครับผมหรือออกไปที่อื่นผมสิบอกว่านะครับผมนะครับอยากทดลองว่าลูกน้องของเรามันซื่อสัตย์กับเราไหมอยากทดลองว่าลูกน้องของเรามันจะไม่หักหลังเราไหมมันจะเนรคุณเราไหมผมก็เลยใช้สูตรนี้ครับผมให้เลขาผมมาพักที่บ้านหลังนี้มาอาศัยอยู่ที่นี่พร้อมกับลูกน้องของผมเพื่อที่จะลองใจพวกมันดูว่ามันจะกล้าทำไหมนะครับแต่ผมไม่ได้ไว้วางใจนะครับผมครับผมเอามีดโกนนะครับยัดไว้ในช่องคลอดของเลขาผมเอามีดโกนยัดไว้ในช่องคลอดของเลขามือนี่บักไดเฮ็ดอีหยังเลขานี่เดี๋ยวมันสิมีปฏิกิริยาออกมาเองเดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับไปดูลูกน้องผมว่ามันจะซื่อสัตย์กับผมไหมตามมาเลยครับผม เอาเอิญเมื่อกี้ไปไหนมาอันนี้เลขาผมนะครับดิ โอ้เลขา
พาลูกน้องเจ้าไปหาหมอนั่นแหล้ว
ไปใส่มากกว่า
ไปหาหมออะ
พาลูกน้องอายไปหาหมอ
อืม
เอามันไข่บ่มันติดโควิดบ่
ไปถามเบิง
ป๊าด พาลูกน้องไปหาหมอมา มันเป็นอีหยังวะ
เจ้าไปถามเบิงก่อนนะ
ใส่ ยัดไว้ในนี่อยู่คือเก่าบ่
เบิงสิล่ะ
อยู่คือเก่ามันบ่
อยู่
ใบมีดโกนน่ะแม่นบักนี่เอาบักนี่ก่อนเลย มึงเห็นหยังนี่ ไอ้บอกว่าให้เฝ้าทีมงานไว้เฝ้าเลขาไว้ ตัวเห็นหยังอยู่บ่
บ่ผมไม่ได้เฮ็ดหยังเลยครับ
เอาเลือดคือออกท่าน ลูกน้องของเรา มันจะไม่หักหลังเราไหมมันจะเนรคุณเราไหมเอาเลือดคือออกท่านผมเอามีดโกนยัดไว้ยัดไว้เลือดคือออกอุ้ยแบบจัง โอ้บักนี่สีเลยตัวนี้เลือดออกเลยขาดบ่ล่ะ
เกือบขาดเที่ย
เกือบขาดโอ้บักนี่เอาเลยวะบ่ผ่านเลยบ่ผ่านหรอกคนหนึ่งมันสิไว้ใจเดี๋ยวจะคนบ่วะนี่เลยครับความเท่ามันเห็นหน้าเห็นตาไว้ใจกันบ่ได้ผมเอามีดโกนยัดไว้ด้วยนี่บักนี่มันใส่เลยมันบ่แม่นก้อนหมูเลยบ่ไอออกไปมันใส่ตัวเลยบ่
เขามาในห้องก็เอาเลย
ขาดเลยเพราะมันค่าอยู่ข้างในบ่แม่นบักนี่ขาดไปแล้วพี่น้องเอาบักนี่คือนั่งหมบยุงสิ ฮะ เฮ้ยมึงเป็นหยัง บักนี่มึงเป็นหยังนี่ปีก
บ่มีหยัง
อีหยังแม่งดังขาด <laughs> บัก โอ้ยบักนี่ดังขาดว่าบักนี่ดมไปซื้อตัวนี่บักฮานี่ดมไปซื้อบักนั้นเป็นหยังมาแต่หาหมอใหม่ๆบักหลอนเป็นหยังหลอนเป็นหยัง ไปหาหมอมาเป็นหยัง
ไม่ได้เป็นหยังครับ
นิ้วมึงเป็นหยังนี่
โจกกันแล้ว
โอ้นิ้วแง่ บักนี่เอานิ้วแง่โอ้ยนิ้วขาด <laughs> บักนั้นดังขาดบักนี่นิ้วขาดไว้ใจบ่ได้จักคนเลยเอาเหลือผู้เดียวเหลือบักโตผู้เดียวโตเป็นไง เบิ่งมือดูมือกับบ่ขาดวะเบิ่งดู กับบ่มีเลือดจมูกกับบ่มีเลือดไว้ใจได้แม่งบักนี่ไว้ ไอ้สัตว์ใจโอ้ย <laughs> ลิ้นขาด บัก บักนี่ลิ้นขาด โอ้ยกูนึกว่าสิไว้ใจได้แต่ละคนบักฮานี่ลิ้นขาดไว้ใจบักใดบ่ได้เลยไผละอีนี่กับพ่อๆกันจะแม่นให้เขาง่ายคัก
เอามา
แม่นบักนี่ลิ้นขาดบักนี่มือขาดบักนั่นจมูกขาดโอ้ ไว้ใจผู้ใดบ่ได้เลยวะเฮ้ยเอาพ่อกูออกมาดิเราบ่เห็นเหตุการณ์เลยบ่บ่หามยังเลยบ่นี่ ให้พวกนี้มันเฮ็ดจังสี่แดงใดกับเขาเนี่ยเอ้าพ่อ ป้าจะเป็นหยังนี่
กูก็จกเข้าไปแล้ว มันงามผลเนาะจกเข้าไปเครื่องแขนกูว่าแต่หูกับปูเนาะ
มันเจ้าจกนี่เขาอยู่บ่นี่
จกเลยเนาะ
โอ้ยเขาไปเครื่องแขนเลยไว้ใจผู้ใดพ่อคนเลยตัวนี้โคตรแมงเอ้ยแก๋วแนวนี่